ผมเล่นเกมนี้มาเกือบจะ10 ปีแล้วครับ ถึงจะมีบางช่วงที่ผมเลิกเล่นไปบ้าง แต่ผมก็ไม่เคยมีความคิดที่จะลบเกมนี้ออกไปเลย เพราะผมรู้ตัวดีว่าอย่างไงสักวันหนึ่งผมก็จะกลับมาเล่นอยู่ดี แต่เมื่อ10 เดือนที่แล้วมันมีบางอย่างที่ทำให้ผมรู้สึกไม่พอใจ มันเหมือนกับผมโดนดูถูก และผู้เล่นคนอื่นๆด้วย ถามว่าทำไมผมถึงมาพูดป่านนี้ เพราะตอนนั้นทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี ทุกคนกำลังสนุกกับเกม ซึ่งผมก็ไม่อยากจะชักใบให้เหลือเสีย เลยได้แต่เดินออกมาอย่างเงียบๆ จนกระทั่งตอนนี้ผมคิดว่ามันคงอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดแล้ว ต่อให้ผมพูดอะไรไปมันคงไม่แย่ไปกว่านี้ มีทางเดียวเท่านั้นที่จะเกิดขึ้น คือมันจะต้องดีขึ้น ผมก็เล่นเกมนี้เหมือนกัน เป็นเกมที่สนุกมากเลยครับ เป็นเกมกำลังภายในแบบดั้งเดิมที่ต่างจากสมัยนี้ที่มีแต่แบบเทพเซียน มีกิจกรรมมากมายเลยครับที่ให้ผู้เล่นได้เล่นกัน แถมยังมีของแจกฟรีอีกเยอะเลยอ่ะ ประหยัดเงินในกระเป๋าตังค์ได้เยอะเลยครับ คุณหมายความว่ายังไงว่าดูแลไม่ดีอ่ะ คุณเข้าใจอะไรผิดแล้วครับ ผมเล่นเซิร์ฟไต้หวันนะ เราจะมาพูดถึงเรื่องวังฉิงเหยากัน มันเป็นดันที่ทุกๆคนจะรู้จักกันดี เรื่องของการเผารอบดันถ้าเกิดคุณไม่สามารถหาปาร์ตี้ หรือคุณไม่มีกิลด์อยู่ และคุณต้องการที่จะลงดันใดดันหนึ่งให้คุ้มค่าและคุ้มเวลาที่สุด นี่จะเป็นคำตอบของคุณ เพราะมันสามารถลงคนเดียวได้ถึงแม้มันจะไม่ง่ายได้นัก แต่มันก็ดีกว่าปล่อยให้เวลาเสียเปล่าๆไปอาทิตย์หนึ่ง สิ่งที่เราต้องการที่สุดในวังฉิงเหยานั่นก็คือหินอสูร มันเป็นสิ่งสำคัญในการแลกปลาระดับสูง เรื่องนี้ผู้เล่นทุกคนรู้กันดี แต่ก็มีบางคนที่ทำให้ผมแปลกใจ ที่เขาไม่รู้อะไรเลย แถมดูท่าทีแล้วเขาไม่คิดที่จะเรียนรู้ด้วย วังฉิงเหยานั้นมีมานานแล้ว แทบจะขึ้นค่อนของอายุเซิร์ฟเวอร์นี้ แต่ก็ยังมีคนที่ไม่รู้อะไรอีกนั่นมันทำให้ผมแปลกใจจริงๆ และที่สำคัญกว่านั้น พวกเราผู้เล่นต่างลงดันนี้กันอย่างเหน็ดเหนื่อย เราไม่ได้ลงกันแค่อาทิตย์สองอาทิตย์ เราต้องลงกันเป็นปีๆ ถ้าเกิดตัวละครของคุณไม่สามารถที่จะลงดันที่สูงกว่านี้ได้ หรือคุณไม่สามารถหาทีม หรือคุณไม่มีกิลด์อยู่ และที่ยิ่งไปกว่านั้น ผู้เล่นธรรมดาอย่างเราเราไม่สามารถที่จะตีทีสองทีและบอสตายได้ แต่กลับกลายเป็นว่ามีคนที่ทำอย่างนั้น แล้วก็มาพูดว่านี่มันง่ายดายจริงๆ ง่ายดายมากๆ ไม่สมกับเป็นบอสของดันเลย ทั้งที่ผู้เล่นอย่างเราเหน็ดเหนื่อยแทบตายไปเพื่ออะไร ในตอนนั้นผมมีคำถามมากมายเกิดขึ้น แต่ตอนนี้ผมมีคำถามเพียงแค่เรื่องเดียว คุณรู้จักเกมของคุณดีแล้วหรือยัง การทำปานระดับสูง การหาอุปกรณ์มาใส่ การหาของมาแลกวิชาขั้นสุดท้าย การเปิดจุดชีพจรเป็นปีๆ คุณสัมผัสมันมาแล้วหรือยัง ผมคิดกับตัวเองว่าเราจะใส่ใจเรื่องนี้ไปทำไม ทำไมเราไม่เอาเวลาไปทำอย่างอื่น หรือทำคลิปที่มันดีกว่านี้ พวกคุณก็คิดแบบผมใช่ไหม เพราะผมคิดแบบนั้น หวังว่าพวกเราจะได้เจอกันอีก เร็วๆนี้